สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราเป็น EP ที่ 4 ของเมืองโบราณศรีมโหสถนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โบราณสถานสระมรกต ตัวโบราณสถานนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี พอเราเดินเข้ามาในบริเวณ โบราณสถานนะครับ เราจะเจอ อาคารที่ก่อด้วย ศิลาแลง นะครับขนาดใหญ่เลย แวบแรกที่ผมเห็นผมเข้าใจว่าเป็นพระอุโบสถ แต่ไม่ใช่นะครับที่นี่เขาเรียกว่าอาคารอโรคยาศาลา ซึ่ง เป็นกลุ่มอาคารโบราณสถานศิลาแลงนะครับอยู่ในคติมหายาน นะครับก็ ตรงอยู่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับก็อยู่ในพุทธศตวรรษที่ 17-18 นะครับตัวอาคารนี้ก็ร่วมจากตอนนั้นตอนนี้น่าจะสัก 800-900 ปีแล้ว นะครับ พอเราเดินมาอีกหน่อยเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเหมือนกำแพง นะครับเป็นกำแพงตัวอาคารล้อมรอบ นะครับ แล้วตัวอาคารนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าโรงพยาบาล ที่เรียกว่าอาจจะ ทันสมัยในสมัยนั้นเลย นะครับข้างๆตัวอาคารเนี่ยจะมีบ่อน้ำ นะครับบ่อน้ำนี้เนี่ยคือเขาอะมีมาตั้งแต่ใน มีมาก่อนอาคารนี้ก็คือจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 12 ก็น่าจะสักพันกว่าปี นะครับก็คือบ่อน้ำมีมาก่อนอาคาร พอเราเดินออกจากอาคารอโรคยาศาลานะครับ เราก็จะมาถึงตัวศาลารอยพระพุทธบาทคู่ รอยพระพุทธบาทคู่นี้นะครับก็ เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลย นะครับก็อยู่อายุราวๆในพุทธศตวรรษที่ 14 นะครับก็ น่าจะสัก พันกว่าปีแล้ว ตัวรอยพระพุทธบาทคู่นี้นะครับก็สลัก อยู่ในพื้นหินศิลาแลงเลย นะครับลักษณะเนี่ยก็คือเป็นแบบรอยเท้ามนุษย์ประกบกัน นะครับ เขา แล้วตรงกลางเนี่ย ก็สลักไว้เป็นรูปธรรมจักร นะครับแล้ว มีเหมือนแบบแกะเซาะ เป็นแบบ กากบาท นะครับก็คล้ายๆกับเครื่องหมายสวัสดิกะ นะครับก็สื่อความหมายในเรื่องของความโชคดี นะครับส่วนตรงกลางเนี่ย จะมีหลุม สันนิษฐานเอาไว้ว่าน่าจะเอาไว้ปักเสาฉัตร นะครับรอยพระพุทธบาทคู่นี้เนี่ย คือตัวรอยพระพุทธบาทคู่นี้เนี่ยเขาขุดพบเมื่อปีพ.ศ. 2529 นะครับ ก็ตอนนั้นก็เหมือนกับยัง แบบเป็นพื้นที่โดยรอบ นะครับ แล้ว เขาสันนิษฐานว่าตัวรอยพระบาทคู่นี้เนี่ย น่าจะสร้างขึ้นในช่วงสมัยทวารวดี จนถึง ลพบุรีสมัยลพบุรี นะครับ ก็ถือว่า มีความเก่าแก่แห่งหนึ่ง ของโลกเลย นะครับแล้ว ด้านข้างด้านหน้าของตัวศาลาเนี่ยจะมีบ่อน้ำ แล้วก็ข้างๆจะเป็นสระมรกตใช่ไหมครับ เขามีการค้นพบพระพุทธรูปโบราณเป็นจำนวนมากเลยในบ่อ นะครับแล้วก็ เครื่องมือเครื่องใช้พวก ของมีค่าหลายอย่างนะครับในบ่อคือบ่อน้ำนี้นี่ก็คืออยู่มาตั้งแต่สมัย เมื่อพันกว่าปีที่แล้วครับ คือแล้วเขามีการค้นพบ แบบ วัตถุโบราณใน หลายๆสมัยเพราะว่าโบราณสถานนี้นะครับคือด้วยความที่มันเป็นบ้านเมืองเก่าเขาก็จะมีการสร้างทับ ในแต่ละสมัยมาเรื่อยๆเลยทำให้ค้นพบโบราณสถานอยู่หลายเขาเรียกว่าหลายยุคอยู่ในสถานที่ที่เดียวกัน นะครับก็ถือว่าเป็นเมืองที่ มีมนุษย์เนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับ สำหรับตัวโบราณสถานสระ มรกตเนี่ยถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์แห่งหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรีเลยเพราะว่าถ้าเราพิมพ์เข้าไปใน Google ว่าเที่ยวจังหวัดปราจีนเนี่ย เราก็จะ ขึ้นเห็นตัวนี้อันดับต้นๆเลยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆถ้าเกิดใครที่ แวะมาอยู่แถว นี้หรือผ่านมานี้ก็แวะเข้ามาสักการะเป็นสิริมงคลได้นะครับเพราะว่าที่นี่เขาเปิด ตลอด นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยแต่ก็แนะนำให้มา เวลา กลางวันดีกว่า นะครับ สำหรับการเดินทางมาที่โบราณสถานสระมรกตนะครับความจริงแล้วตัวโบราณสถานสระมรกตเนี่ยอยู่ติดกับวัดสระมรกตเลย นะครับถ้าเกิดเรามาจากถนนพหลโยธินเนี่ยก็คือทางหลวงหมายเลข1เนี่ยก็วิ่งเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข305ก็คือเส้นรังสิตองครักษ์นครนายกนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าเส้นทางหมายเลข33ก็คือไปทางอำเภอบางปลีปากพลี นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าหมายเลข319ก็คือปราจีนศรีมโหสถ นะครับก็ วิ่งเข้ามา เป็นป้ายโรงเรียนวัดสระคอยใหญ่ๆแล้วก็วิ่งเข้ามาได้เลยนะครับไปจนถึง สี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงโบราณสถานสระมรกต นะครับก็หากข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดไปกับผมก็กราบขออภัยมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ